ว่ะมันไม่ธรรมดาว่ะโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ เย็นครับ ปั๊บหัวเน้นๆโอ้นัดเดียวจอดโอ้ headshot เลยจังหวะนี้โอ้ยังเฟี้ยวโอ้โหโคตรแรงอะ sniper ของเราดูชิเล็งดีๆเหนียวไกไฟปั๊บนี่หนึ่งดอกแตกหนึ่งสวยพี่สวยปั๊บเล็งดีๆเหนียวไกไฟ ปั๊บโอ้เป็นไงล่ะโอ้โหมีชักกระสุนโชว์ด้วยโอ้ยังเฟี้ยวโอ้โหนัดเดียวจอดเป็นไงล่ะ โอ้ครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวแล้วก็แจกนะครับ add-on ปืน 3D นั่นเองนะครับผมมานะครับก็มาแจกกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า ผมจะแจกหลายคลิปไปไหนเนี่ยปัดโถ 3-4 คลิปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อไม่นานมานี้ก็แจกไปแล้วนะครับ นะครับก็คือผมเห็นแบบ add-on เฮ้ยทำไมมันดีจังวะแบบ add-on 3D เหมือนเดิมนะครับโอ้โหหรือว่า 4D ไม่รู้นะคือมันโคตรสมจริงอ่ะนะครับก็ จะเป็นเรื่องนั้นก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ let's go
กูยังว่าเธอคือปีศาจ Ooh Girls wanna find when the lane no She is that like people yeah but I know and bingo Ooh Turn the fuck it down to disco She for all money and my ego 24 7 lane Ooh.
อ่ะโอเคครับก็ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันสามารถคราฟได้นะครับแต่ มันคราฟไม่ได้ครับ คือผมเอามาประดับบารมีเฉยๆนะครับสำหรับให้เจ้าตัวโต๊ะคราฟเนี่ยนะ เป็นไง นะครับท่านผู้ชมมีใครลงกลนะนะครับเอาไว้ประดับบารมีเล่นเฉยๆนะครับเอาไว้ตกแต่งเล่นๆนะครับอ่ะ ก็จะมีอันอาจจะไม่ได้มีหลายปืนในขนาดนั้นนะครับแต่แบบ ผมกล้าบอกเลยว่าโคตรที่จะสมจริงนะครับมีหมวดหมู่ พวก sniper แล้วก็ไอ้แบบ ระยะแบบใกล้ๆธรรมดาอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับโอ้โหมีทั้งระเบิดเลยนะ ตอนนี้ดีตรงมันมีระเบิดนะซึ่งระเบิดมันก็โคตรสมจริงนะแล้วก็ แรงมากๆเลยนะครับมานะครับ มาเริ่มกันที่ ตัวนี้แล้วกันเนาะ สลับกันไปมาแล้วกันเนาะมาเริ่มที่ลูกซองนะครับมานะครับแต่คือมันถ้าเรายิงในโหมด Survival นะครับมันจะเปลืองลูกกระสุนเลยนะแต่ถ้าในโหมดเกมมันคือมันกระสุนไม่ลดนะครับมานี่เลยนะ นี่กระสุนมันโอ้โหดูดิขนาดกระสุนยัง 3D อ่ะ คิดดูแบบโคตรสมจริงอ่ะแล้วมาดูปืนเนี่ยนะ โอ้โหดูดิลูกซองเรา โคตรโหดนะครับเดี๋ยวเรายิงมาดูดิ ป้าบไม่นะครับโอ้โหยิงรัวๆอยู่นะ รัวอยู่นะ มันก็สามารถ เล็งแบบแม่นๆได้ด้วยนะครับมานี่ไงดูดิ โอ้โคตรสมจริงอ่ะโอ้ดูดิ นะครับแต่ตอนผมถือไอ้เนี่ยมันอาจจะมีแหลกๆบ้างนะก็คือเครื่องผมมันกากๆนะครับ ก็ต้องเข้าใจไว้นะครับนะครับเนี่ยนะครับ ปึ๊บนี่ไงลูกกระสุนเหลือ5ปั๊บนี่เหลือ4โอ้แล้วแบบมีการชักปืนด้วยนะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับมา เดี๋ยวเสกอะไรสักตัวมาดูดีกว่านะอ่ะมาครับท่านผู้ชมครับพร้อมเรียบร้อยแล้วนะ ปึ๊บเอา skeleton ไปตัวแรกเลยแล้วกันนะครับอ้าวเดี๋ยวเสกมาเลยปั๊บเอาไม่โดน
Okay.
เสกไม่โดนซะด้วยปั๊บ นี่ไง ตุ้มนี่เป็นไงล่ะ skeleton โอ้โหลืมไปว่ามันไหม้เอ้ยมันโดนลาวาเผาเอ้ยไม่ใช่โดนแสงแดดเผาได้นะครับ เอาเป็นอะไรดี Ravager มันจะรอดไหมนะ Ravager รอดไหม รอดเปล่ารอดเปล่ารอดเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าผมยิงรู้แต่ว่าผมยิง ซัดให้ซัดให้เอ้ยได้กระสุนหมดก็วิธีการเปลี่ยนลูกกระสุนนะครับก็ทำการกดค้างไปที่กระสุนนะถือกระสุนแล้วก็กดค้างนะ นะครับโอ้โหเดี๋ยว เอ้ยมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาเลยครับเอ้ยใครกลัวครับ มาดิครับหมอเป็นไงล่ะโอ้โหยังโหดนะโอ้ขนาดลูกซองนะครับ <laughs> แบบมันคือมันยิงเราเอ้ยไม่ใช่มันชนเราไม่โดนสักนิดเลยนะครับแต่แบบ ก็ผมแนะนำนะ ให้เปลี่ยนไปทีละนัดอย่างนี้นะแบบแบ่งมานะครับส่วนว่ามันมี5ใช่เปล่าก็แบ่งมาทีละ1นะครับคือ มันจะสิ้นเปลืองนะ ผมไม่อธิบายมากแล้วกันนะครับคือบอกแค่ว่ามันจะสิ้นเปลืองนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่แยกออกมานะเอาเดี๋ยว ดีๆได้2ปืนเฉย อันนี้ก็น่าจะเป็นบั๊กนะครับมาดูเฮ้ยเดี๋ยวเอาทางด้าน snipe วะนะนะครับ sniper อะไรแบบนี้นะครับโอ้ดูดิกระสุนมันนะ อ๋อแล้วอีกอย่างนะครับก็ตอนพอเราวางนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เนี่ยดูดิโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ดิ เหมือนลูกซองใน Free Fire เลยเหมือนใน PUBG โคตรสมจริงอ่ะ นะครับ ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวไอ้กระสุนมันสามารถวางได้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยถ้ากระสุนวางได้โคตรโหดเลยนะโอ้โหดูดิเฮ้ยเดี๋ยวยังกับการ์ด SD เลย <laughs> โอ้โหยังเฟี้ยวนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวลองวางดูดิ โอ้โหดูดิเมื่อกี้ท่านผู้ชมมองทันปะ เฮ้ยมันวางได้อะท่านผู้ชม ว้าดูดิแล้วมันรวมตัวเป็นอันเดียวกันด้วยเอ้ยเจ๋ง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 นะครับเท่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 นะครับเจ้าชอบ นะครับ snipe ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ดูดิ snipe โอ้ sniper โอ้อย่างเฟี้ยวนะ นะครับประมาณนี้ซึ่ง sniper ก็สามารถที่จะซูมได้ด้วยนะครับมานี่ แต่คือมันต้องสู้ระยะไกลเท่านั้นนะ มันจะไหวปะ ปั๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไปนัดหนึ่ง เจ็บอยู่อ่ะซูมก็ทำการกด shift เลยนะครับมันก็จะซูมให้นะ เฮ้ยเดี๋ยวมันแต่มันอาจจะเล็งๆยากนิดนึงครับผมปรับมันลื่นเกินไปปั๊บ โอ้โหดูดิไม่โดนนะท่านผู้ชมมันหลบอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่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 โอ้โหหลบอีกแล้ว ไม่ได้อ่ะท่านผู้ชม เอ้ยมาไม่ดิโอ้โหไม่ได้อ่ะท่านผู้ชม ขอสักนัดดิขอสักนัด โอ้โหไม่ได้ป่ะ โอ้โหทำไมมาโอ้โหกระจอกจังมันหนีไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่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  ปึ๊บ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 หลบแบบดิจิตอลเป็นไง เล็งโอ้โหดูดิอู้มันไม่ธรรมดาว่ะมันไม่ธรรมดาว่ะโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ เย็นครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ปับหัวเน้นๆโอ้โหนัดเดียวจอดโอ้ headshot เลยจังหวะนี้โอ้ยังเฟี้ยวโอ้โหโคตรแรงอะ sniper ของเราดูชื่อดิชื่อดิ AWP โอ้ ยังเฟี้ยวนะครับก็ กดนั่งก็ซูมนะซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ซูมเยอะเท่าไหร่นะแต่แบบคือแบบโคตรโหดดูดินะ แล้วแบบดูพวกแบบ เขาทำโมเดลมาเจ๋งดีนะ นะครับเป็นประมาณนี้เลยนะอ๋อแล้วก็มุมมองของคนที่3ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองซูมดู อ๋อแล้วดีโคตรเท่ โอ้ยังเฟี้ยวเดี๋ยวลองยิงดู โอ้ โอ้ มีควันออกมาด้วยแล้วแบบ มือเปลี่ยนกระสุนอะไรประมาณนี้นะครับมือใช้กระสุนอะไรสักอย่างนะครับ โคตรเท่นะครับ เป็นประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ มันมี Barrett ด้วยนะซึ่งมันก็คล้ายๆกับ ไอ้เจ้าตัว sniper เนี่ยนะครับนะครับแต่ magazine ของมันไม่เหมือนกันนะ นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ปึ๊บ เอาออกไปดิโยนออกไปดิปึ๊บโยนออกไปก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวมันท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ชัดนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ไง แบบโคตรเท่ แบบคือเอาเราไปตั้งโมเดลโชว์ก็ยังได้เลยนะ นะครับไม่เพียงแต่จะเอามาสู้รบกันมันๆนะ ในเราลูกกระสุนมัน ก็ไม่เท่าไหร่นะนะครับเหมือนอะไรสักอย่าง มันเหมือนไม่ใช่ลูกกระสุนนะ นะครับBarrett ใช่ปะเนี่ย มันเขียนว่าอะไรโอ้ดูดิ Barrett M8 อะไรสักอย่างไม่แน่ใจปึ๊บอ๋อเราเดี๋ยวเราจะลองมาฆ่าวัวไอตัวนี้กันนะไม่ใช่ไม่เอาดีกว่าไอวัวมันกากเนาะ วัวมันกากนะเอ้ยไม่โดนไม่โดนละสิยิงไม่โดนละสิ เอาเลยอู้แล้วก็ยิงว่าเหมือนเดิมอุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กะโดนแล้วนะเอ้า เฮ้ย ฟุบอันนี้ เมื่อกี้ผมไม่ได้เล็งนะผมว่าจะหันมาสวนนะแล้วมันยิงให้อัตโนมัติอ่ะ แบบมัน เราแค่กดค้างแป๊บเดียวมันก็ยิงให้เลยคือแบบโอ้โห แบบมันจะทำมาเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมเพิ่งสังเกต ตรงหลอดอาหารของเรามี ชื่อคนสร้างด้วยโอ้โหดูแบบเหมือนแบบ แบบถ้าแบบมึงมาแจกแล้วมึงไม่ให้เครดิตกูก็จะเอาไว้ตรงนี้เลยเลยประมาณนั้นเนาะ นะครับ Barrett เรานะ ก็ซูมได้เหมือนเดิมนะเหมือน sniper นั่นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวลองฆ่าไอ้ฆ่าแกะดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้เล็งยากชิบหายเลยปั๊บเป็นไง นะ เท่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 จริงจริงดีนะครับอ๋อแล้วอีกอย่างมันก็ เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนกระสุนก็เหมือนกันถือ นี่นะครับถือกระสุนมันแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนให้เลยนะ ปั๊บก็เก็บไปนะครับ มาดูทางด้านของMP90 กันบ้างนะครับโหซึ่งแบบ magazine มันจะเล็กไปไหนอ่ะทำจริง คนสร้าง มันจะเลียวไปไหนดูดิอ๋อแล้วอุ้ยแต่ โมเดล เท่นะโมเดลไอ้ปืนเนี่ย นะครับซึ่งขอบอกเลยว่าปืนนี้มันโคตรดีเลย อ๋อเป็นไง ดีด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 ขึ้นไปแล้วแบบ50นัดโอ้โหทำไมมันรัวจังวะ เฮ้ยเจ๋ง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 เปลี่ยน อย่างเฟียวนะเมื่อกี้แล้วแบบมันบังคับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่ได้นะตอนมันกำลังยิงนะ นะครับเดี๋ยวลองสู้กับไอ้ตัวนี้จะรอดเปล่า มันจะปั๊บกระโดดแบบดิจิตอล ปั๊บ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  แล้วก็หลบแบบดิจิตอลหลบอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนว่ะโดนโดนแต่ไม่เป็นไรนะสู้ไหวอ๋อเป็นไง โอ้โหทำไมมันกากจังวะตัวนี้ อ๋อผมก็นึกว่าจะโหด นะครับก็ประมาณนี้แล้วสำหรับMP90 นะครับมาดูตัวปืนต่อไปเป็นอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจนะมันชื่ออะไรกูอ่านผิดจังเลยนะ ช่างมันแล้วกันนะก็มันปืนพกธรรมดานี่แหละครับน่าจะใช่นะแล้วปืนพกธรรมดามันจะสู้ไหวไหมจะปั๊บปั๊บหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลเอาทำไมมันไม่ ปั๊บปั๊บหลบดิครับเฮ้ย เฮ้ยตอนนี้มันเสกไอ้พวกมาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหแล้วมันวิ่งหนีทำไมมันเร็วจังวะ เฮ้ยวิ่งหนีโคตรเร็ว เฮ้ยเพื่อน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 ใจเย็นโอ้โหตอนนี้มันเสกมาว่ะ มันครบเซตเลยอะ โอ้โหผมสู้ไม่ได้ไหวนะ ปึ๊บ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 ซูม เล็งดีๆเหนียวไกลออกไปปั๊บปุ้งไม่โดนไหมโดนปะเนี่ยเอาโดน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  อ๋อปั๊บปั๊บปั๊บเล็งดีๆเหนียวไกลออกไปปั๊บนี่หนึ่งดอกแตกหนึ่งสอยพี่สอยโอ้โห โคตรเฟี้ยวนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวอู้กูจะปรับเช้านี่ อะไรกันนะกันนะ นี่ก็ประมาณนี้นะซึ่ง magazine โอ้โหอย่างเฟี้ยวนะ เดี๋ยวลองยิง test ยิงไอ้พวกนี้นะ โอ้โหไม่โดน ว้าวว้าว ปั๊บโอ้โหไม่โดนนะโอ้โหเสียดายเสียดายช่างมันแล้วกันนะก็เก็บไปนะครับมาดูอันสุดท้ายของเรานะครับจะเป็นระเบิดเลยนะซึ่งแบบ ลูกใหญ่ชิบหายเลยโอ้โหน้อยหนาของเรานี่มันใหญ่ชิบหายเลยนะครับซึ่งแล้วก็อีกอย่างหลุมอันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับก็มาที่มาก็มาจากระเบิดไอ้เหี้ยนี่แหละนะครับ ปั๊บ กดค้างดูปั๊บก็จะโยนไปนะครับตุ้ม นะครับแต่อันเดียวมันก็ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับก็ทดลองได้แค่ครั้งเดียวขี้เกียจสีอะไรบางอย่างนะ นะครับก็เห็นไปที่เมื่อกี้นะก็กดค้างครั้งหนึ่งนะแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบเหมือน มือไปถอดไอ้นั่นของมันนะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากันว่าอะไรนะ นะครับก็ขออภัยแล้วกันนะครับที่ไม่รู้ชื่อนะ ก็ก่อนที่จะจบคลิปแล้วกันนะครับ AW ฮะ AW นะ AW ขอเน้นๆนะ ขอเน้นๆนะสำหรับไอ้เจ้าตัวไอ้น่ะตัวเนี้ย ตัวไอ้ อีวอเกอร์อะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะวันชื่อว่าอะไรนะ ปึ๊บปล่อยออกไปนะครับ มาครับเราก็ต้องขึ้นไปยิงสูงๆนะครับเพื่อแบบ ประดับประดาคลิปของเราให้ดูเท่ๆนะครับ แบบแบบเหมือนเราแบบเป็นสายลับสาย sniper เลยประมาณนี้ไงนะครับ ปึ๊บประมาณนี้จะพอนะเดี๋ยว ปิดฝนก่อนแป๊บนึงนะนะครับก่อนจบคลิปเอาแบบ ตอนจบคลิปไปทำแบบไฮไลท์ตอนต้นคลิปอะไรประมาณนี้นะเขาเรียกว่าอะไรไหมปึ๊บมานะครับ sniper ของเรานะครับ AW มาเล็งเนี่ยไปเล็งดีๆนะครับ อะไรวะไอ้มารีมันพูดอ๋อลืมแล้วลืมเฉยเลย ปั๊บเล็งดีๆเหนียวไกลไป ปั๊บโอ้เป็นไงล่ะโอ้โหมีชักกระสุนโชว์ด้วยโอ้อย่างเฟี้ยวโอ้โหนัดเดียวจอดเป็นไงล่ะนะครับใครหน้าไหนก็ไม่กลัว เราไปเจอก็ไม่กลัวนะครับจังหวะนี้เสกมาเลยนะโอ้เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนเราเล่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 นใจเย็นใจเย็น เนี่ยเราเล่นเราเล่นนะบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปสอนโหลดก่อนนะนะครับไปสอนโหลดนะนะครับ ก็ สอนโหลดนะครับลิงก์เขาแปลกเพื่อนนะครับ <laughs> นะครับไปสอนโหลดกันเลยนะครับไป let's go ดาวน์โหลดกันบ้างนะครับมานะครับ ก็ ลิงก์ของ ผู้สร้างคนนี้นะครับ หรือว่าผู้สร้างที่สร้างเจ้าตัวออนนี้นะครับ มันเขาไม่ได้ทิ้งลิงก์แบบ เหมือนคนอื่นเขาอย่างเช่นแบบลิงก์ MediaFire อะไรประมาณนี้เขาไม่ได้ทิ้งแบบนี้นะครับมา นี่นะครับ และนี่ก็คือ หน้าที่ผมจะให้เข้าไปเลยนะครับมานี่นะ ผมจะเขียนว่าดาวน์โหลด ADDON ปืน 3D นะท่านผู้ชมก็กดเข้ามาก็จะเจอกับหน้านี้นะครับนะครับ เป็นเว็บดาวน์โหลดนะ ซึ่งมันจะไม่ได้ดาวน์โหลดง่ายๆขนาดนั้นครับ แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ใช่ลิงก์โฆษณาด้วยนะครับมานะครับ นี่นะมาหน้าเว็บ MCPE นะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างนะครับมานี่นะ นี่ก็จะมีข้อมูลปืนนะครับว่ามีปืนอะไรต่างๆนะครับที่ผมได้รีวิวไปเนาะ นะครับ ก็เลื่อนลงมาอีกนะครับก็จะเจอคำว่าดาวน์โหลดนี่นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะ นะครับ แต่ไม่ใช่ได้กดตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะ ให้กดตรงด้านล่างนี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมวงไว้ให้นะ นี่มันเขียนว่าดาวน์โหลด แต่มันเขียนว่า ad ซึ่งมันก็ไม่ใช่โฆษณาหรือเปล่าแต่ก็มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ มันไม่ได้เหมือน เว็บแอดไฟหรือว่าแอดอะไรไม่แน่ใจนะครับก็กดไปนะครับ อันด้านบนสุดนี่แหละ นะครับหนึ่งทีแล้วก็รอไปสักครู่นะครับโอเคครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับเว็บมันก็จะ น่าเป็นเว็บของคนสร้างที่คนสร้างสร้างมาเองเลยนะครับPixel Poly ใช่เปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจมันอ่านยังไงนะถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ทำการเลื่อนลงมาเลยนะนะครับมานี่ก็จะมีคลิปเขาแจก add-on นี้เลยนะครับมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกโอ้โหเรียกได้ว่าปืนโคตรที่จะสมจริงเลยนะดูดิที่ผมได้รีวิวไปนะ นะครับ นี่นะครับก็จะเจอกับคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะหลังจากที่มันหมดรูปไอ้ระเบิดเนี่ยนะครับนะครับมันก็มีระเบิดด้วยเนาะ นี่กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะผมวงไว้ให้นะครับปึ๊บหนึ่งครั้ง ก็รอมันไปสักครู่นะครับนี่ไงมันก็จะขึ้นตัวหนังสืออะไรเยอะแยะมากมายนะครับนี่ก็เป็น คำ บรรยายคำเตือนอะไรหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งเป็นการดาวน์โหลดนะครับ แบบสำหรับคนที่จะเอามาแจกต่ออะไรประมาณนี้เลยนะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็เลื่อนลงมาให้สุดๆเลยนะครับนี่ เจอกับคำว่า agree and download ใช่ป่ะไม่แน่ใจนะครับไอ้ตรงสีดำๆเนี่ยกรอบสีดำๆเนี่ยก็กดไปเลยนะครับนี่นะครับ ผมวงไว้ให้นะ นะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะ ก็ลองมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับแป๊บเดียวนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะผมดาวน์โหลดไป แล้วใช่หรือเปล่าวะ เอ้ยอะไรวะเดี๋ยวผมลองเข้าไปลงดาวน์โหลดก่อนนะ เดี๋ยวทำไมไม่ขึ้นมาให้ล่ะ อ่ะอะไรของมันวะเดี๋ยวลองกดไอออกก่อนนะครับสีแดง ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บนี่ไง คุณต้องการดาวน์โหลด add-on นี้อีกครั้งหนึ่งไหมเลยครับก็ ผมจะขอไม่ดาวน์โหลดแล้วกันนะเพราะว่าผมได้ทำการดาวน์โหลดไปอีกรอบนึงแล้วนะก็จะในประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับมานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปนี้กันนะครับคนตามชมต้องขอตัวลาก่อนนะครับให้ชอบกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อใจในการทำคลิปต่อไปผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย